สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวนะคะ การเรียงลำดับเหตุการณ์จะทำให้เราทราบเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนหรือว่าหลัง ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตจะส่งผลต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันและอนาคต และก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต โดยเราจะมีวิธีการสืบค้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัว โดยใช้หลักฐานที่เกี่ยวข้อง โดยเด็กๆสามารถสืบค้นจากหลักฐานต่างๆ เช่น ภาพถ่าย สำเนาทะเบียนบ้าน การสอบถามจากพ่อแม่ผู้ปกครอง โดยครูเฟิร์นจะสอนโดยมีขั้นตอนดังนี้นะคะ อ่า สองจุดหนึ่ง วิธีการสืบค้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัว โดยใช้หลักฐานที่เกี่ยวข้อง วิธีที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการตั้งคำถาม คำถามที่ตนเองสนใจ ตนเองอยากรู้เรื่องอะไร อ่า จากนั้นให้เด็กๆรวบรวมข้อมูล หลักฐาน เช่นภาพถ่าย การสอบถามเรื่องราวจากพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็คือการนำเสนอข้อมูล เช่น การเล่าเรื่อง การวาดภาพ เรามาดูตัวอย่างการสืบค้นเหตุการณ์ของครอบครัวกันเลยนะคะ อ่า เด็กๆจะเห็นเด็กหญิงและคุณยายกำลังคุยกันนะคะ เมื่อเด็กหญิงเห็นคุณยายสวมแหวนทองคำประดับพลอยอยู่เป็นประจำ จึงเกิดความสงสัยว่าแหวนนี้คุณยายได้มาอย่างไรนะคะ เด็กหญิงจึงถามว่าแหวนวงนี้ยายได้มาจากไหนคะ อ่า คุณยายก็เลยตอบว่าเป็นแหวนมั่นที่ตานำมามั่นหมายยายนะคะ จากนั้นเด็กหญิงก็ขอให้คุณยายเล่าเรื่องชีวิตของคุณยาย จนกระทั่งมั่นกับตาและได้แต่งงานในที่สุด ก็จะเป็นขั้นตอนที่สองรวบรวมเรื่องราวจากหลักฐานนะคะ ก็คือเป็นเรื่องเล่าของคุณยาย คุณยายเล่าว่าเมื่อพ่อแม่ของยายเปลี่ยนอาชีพจากชาวสวนมาเป็นคนขายผลไม้ ทำให้มีคนมาซื้อผลไม้ที่ร้านยายเป็นจำนวนมากขึ้น และตาก็มักจะมาซื้อผลไม้ร้านยายอยู่เสมอๆ ในที่สุดคุณตาจึงให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอคุณยายเพื่อแต่งงาน ในวันมั่นนั้น ผู้ใหญ่ได้จัดขบวนแห่ขันหมากมามั่นของมั่น ซึ่งมีแหวน กำไล สร้อยคอทองคำ และเงินจำนวนหนึ่ง เมื่อยายกับตามั่นกันแล้ว ในไม่ช้าจึงได้แต่งงานกัน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เมื่อเล่าจบแล้ว คุณยายยังนำกำไลสร้อยคอทองคำและภาพถ่ายวันมั่น และวันแต่งงานมาให้เด็กหญิงดูด้วย สิ่งเหล่านี้นะคะเด็กๆ เราเรียกว่าเป็นหลักฐานที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับวันมั่นของยาย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเด็กหญิงนั่นเองค่ะ อย่างที่คุณครูเฟิร์นบอกนะคะ หลักฐานที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้แก่ คำเล่าของยาย เครื่องประดับต่างๆ เช่น แหวน กำไล สร้อยคอทองคำ และภาพถ่ายค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กหญิงก็ได้มาเก็บรวบรวมข้อมูล และนำข้อมูล ที่คุณยายเล่า เรื่องในอดีตนะคะ มานำเสนอหน้าชั้นเรียน เราจะเรียกขั้นตอนนี้ว่าขั้นตอนการนำเสนอข้อมูลค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับตนเองและครอบครัว ที่สามารถนำมาใช้การสืบค้นประวัติของตนเองและครอบครัว โดยวันนี้ครูเฟิร์นจะยกตัวอย่างสามอย่างนะคะ อ่า อย่างแรกเลย สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาทะเบียนบ้านบอกอะไรเราได้บ้างเอ่ย ในทะเบียนบ้านของเรานะคะ จะบอกหนึ่งเลย บ้านเลขเลขที่บ้านของเรา ชื่อ นามสกุล เลขประจำตัวประชาชน ชื่อบิดา มารดา รวมทั้งข้อมูลสมาชิกในบ้านเรานะคะ ต่อไปเป็นสูติบัตรหรือใบเกิด ทำให้เราทราบถึงสถานที่เกิด เวลาเกิด น้ำหนักแรกเกิดของเรา เราเกิดวันเดือนปีใด เกิดที่